ฉันมันเป็นภาระนักใช่ไหม เอาฉันไปทิ้งเลยสิ เอาไปเลย ฉันอยากตายอ่ะ ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ทำยังไงก็ได้
เธอคงทุกข์ใจมากแน่ๆเลยอะ
ทุกข์ใจทั้งคู่ สามีเธอเป็นคนดูแล ก็ทุกข์ใจไม่แพ้กันครับ
พี่ป้อม พี่ป้อม พี่ป้อม
ว่าไงเมย์
พี่ป้อม ฉันเรียกตั้งนานแล้วแล้วพี่ไปไหนมา ไปอยู่ไหนมาทำอะไรอยู่
คุณเคยตั้งคำถามกับตัวคุณเองแบบผมไหม ว่าถ้าวันหนึ่ง ใครสักคนที่คุณมองว่าเขาเป็นภาระจากไป คุณจะเสียใจ หรือว่าคุณจะดีใจ
ฉันมันเป็นภาระนักใช่ไหม เอาฉันไปทิ้งเลยสิ เอาไปเลย
เมย์ ผมอยู่นี่แล้วนะ เราจะไม่ไปไหนเราจะไม่จากกันนะเมย์ ผมจะอยู่กับคุณตลอดไปนะ ไม่เป็นไรแล้วเมย์ไม่เป็นไรแล้วนะ ผมรักคุณ ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้วผมจะไม่หนีไปไหนนะ
ป้อม เมย์ละวาดอีกแล้วเหรอ
คือ ผมซักผ้าอยู่อะ แล้วเมย์เขาอยากจะให้ผมเนี่ยมาให้ทันใจเขาให้ได้อะ
เมย์ก็เป็นแบบนี้มาเป็นปีแล้วนะ นี่เขายังทำใจยอมรับไม่ได้อีกเหรอวะ
คือเขาเป็นหนักกว่าเดิมอะ แต่ผมเข้าใจได้นะว่าจากคนที่เคยเดินได้อะแต่ตอนนี้เนี่ย ขาเขาใช้การไม่ได้แล้วอะ
แต่เมย์ก็น่าเห็นใจแกบ้างนะ นี่ต้องลาออกจากงาน ต้องทำเองทุกอย่างทั้งงานบ้าน งานพยาบาลเมียไหนจะต้องมารองรับอารมณ์คนป่วยอีก สู้ๆนะเว้ยเพื่อน
ขอบใจนะ
พี่ป้อม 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 พี่ป้อม
ไม่ทราบอยู่หลังไหนครับ
อ๋อเนี่ยค่ะหลังข้างๆเลยค่ะ
อ๋อ เม เม เมคุณเป็นอะไรอะเม
แกอยากมีเมียใหม่ใช่ไหม ฮะ แกอยากมีเมียใหม่ใช่ไหมฮะ แกถึงทำแบบนี้กับฉันแล้วแกอยากมีเมียใหม่ใช่ไหม
เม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 
อยากมีเมียใหม่ใช่ไหม
เม เมฟังผมก่อนนะเมใจเย็นนะคือ ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาเป็นเพื่อนบ้านของเรา เขาเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ เขาแค่อยากจะทำความรู้จักกับเราอะเม
ฉันไม่เชื่อ แกเอาฉันไปทิ้งเลย เอาฉันไปทิ้งเอาฉันไปทิ้งเอาฉันไปทิ้ง
เม เม เมเม เม เมไม่ทำแบบนี้นะเม
เอาฉันไปทิ้ง
เม
เอาฉันไปทิ้ง
เม
เอาไปทิ้ง
เม เม เมใจเย็นนะเม
ก็มีแต่ฉันที่ยอมง่ายๆฉันนั้นที่ยังทนได้ที่ต้องยอมแพ้ ที่ต้องเจ็บช้ำไม่รู้ทำไม ที่ต้องทนต้องเจอเรื่องราวร้ายๆเหมือนฉันกำลังจะขาดใจ ฉันจะมีชีวิตต่อไป เพื่อใคร
ผู้หญิงคนนั้นคือภรรยาของคุณป้อม เธอประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้ขาพิการ
แล้ว เธอจะไม่สามารถกลับมาเดินได้อีกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ พิการตลอดชีวิตเลย
โอ้ น่าสงสารเธอจังเลยค่ะ เธอคงทุกข์ใจมากแน่ๆเลยอะ
ทุกข์ใจทั้งคู่ สามีเธอเป็นคนดูแล ก็ทุกข์ใจไม่แพ้กันครับ
ฉันไม่อยากอยู่แล้วอ่ะ ฉันอยากตายอ่ะ ช่วยฉันหน่อยได้ไหมทำยังไงก็ได้ ฉันไม่อยากอยู่แล้ว ฉันอยากตาย ไม่อยากอยู่แล้ว
ผมเคยคิดนะ ว่าถ้าไม่มีเธอ มันอาจจะดีกว่านี้
ช่วยฉันที ช่วยทำให้ฉันได้ตายไปสักทีฉันไม่อยากอยู่แล้ว ไม่อยากอยู่แล้ว
เมย์ เช้าแล้ว เมย์ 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 เมย์
เมย์ก็ไปสบายแล้วล่ะป้อม ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอะไรแล้ว
เสียใจด้วยนะคะคุณป้อม ฉันยังไม่ทันได้ทำความรู้จักกับภรรยาของคุณเลยอะค่ะ
ขอบใจทั้งสองคนมากนะ
แกเองก็พักผ่อนบ้างนะ ต่อไปแกก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยอะไรแล้ว งั้นฉันสองคนขอตัวก่อนนะเว้ย
และเมื่อวันนั้นมาถึงจริงๆ ผมก็สับสนไปหมด ไม่รู้ว่าตัวเองควรจะเสียใจหรือดีใจ ที่เธอจากไปจริงๆ เมย์ ผมขอโทษนะ ที่ผมดูแลคุณไม่ดีพอ ทีแรกเนี่ย ผมคิดว่าผมคงสบายใจ ที่ผมไม่ได้ดูแลคุณอีกต่อไป พอตอนที่คุณจากไปอะ ผมทำใจไม่ได้ ผมขอโทษนะแม่ ผมขอโทษแม่
ป่วยอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่าอย่าทำงานหักโหม
อืม ก็ผมรีบหาเงินนี่นา ก็เมย์บอกผมว่าเมย์พร้อมแล้วที่จะมีลูกไม่ใช่เหรอ
แต่ก็ไม่เห็นต้องทำขนาดนี้ก็ได้นี่คะ ถ้าพี่เป็นอะไรมาเนี่ย เมย์จะทำยังไงเรา
แล้วถ้าหากว่าวันหนึ่งเนี่ย ผมเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆเมย์จะทิ้งผมไหม
เมย์จะทิ้งพี่ป้อมได้ยังไงล่ะ เมย์อะไม่ว่าพี่ป้อมจะเป็นอะไรก็พร้อมที่จะดูแลพี่ป้อมตลอดชีวิตแหละ เมย์สัญญา
ผมก็สัญญานะ ว่าผมจะดูแลเมย์ให้ดีที่สุด ดูแลไปจนกว่า ถึงลมหายใจสุดท้ายของชีวิตเลย ขอบคุณนะ
จ้ะ เช็ดตัวต่อให้นะ
แม่ แม่ ผมรักคุณ ผมรักคุณแม่
พี่ป้อมพี่เป็นอะไรเนี่ย
เมย์ ผมไม่ได้เป็นไรนะเมย์ ผมแค่ฝันร้ายไปฮะ คือ เมย์ ต่อไปนี้ ผมจะดูแลคุณให้ดีที่สุดเลยนะ ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม ผมรู้แล้ว ว่าเวลาที่ไม่มีคุณเนี่ย ผมเหมือนตายทั้งเป็นนะ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะเมย์นะ ผมรักเมย์นะ
จ้าพี่
เฮ้ยเมย์ เมย์เมย์เมย์นี่ไม่เอาเลยเดี๋ยวผมพาไปเอง
ไม่เป็นไรพี่ป้อมเดี๋ยวฉันทำเองจ้ะ
ได้นะ
อืม
ระวังด้วยล่ะ
จ้ะ
คุณเมย์ อ้าวแล้ว นี่คุณป้อมไปไหนเนี่ยไม่เห็นมาดูแลคุณเมย์เลย
พี่ป้อมทำกับข้าวอยู่ในครัวจ้ะ อะไรที่ฉันทำได้ตอนนี้ฉันก็ ต้องลองทำเองบ้างแล้วจ้ะ
สวัสดีค่ะคุณเมย์ ฉันชื่อดีมนะคะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
สวัสดีค่ะคุณดีมยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
อ้าวกรณ์
ป้อม
คุณดีมสวัสดีครับ
ค่ะ
เมย์กับข้าวเสร็จแล้วนะ
จ้ะพี่
เออป้อมเราพาดีมาเยี่ยมเมย์เขาอะ
ฉันซื้อของฝากมาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ พี่ป้อม พี่ทำกับข้าวไว้เยอะไหม ชวนคุณกรณ์กับคุณดีมทานด้วยสิ
อ๋อได้สิจ๊ะเออกรณ์คุณดีมครับเดี๋ยวยังไงเชิญทานข้าวด้วยกันนะครับ
อืมได้สิทำอะไรอ่ะเดี๋ยวไปช่วย
คุณเมย์อยากออกไปสูดอากาศข้างนอกไหมคะ
ได้สิ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวดีมพาไปค่ะ ขออนุญาตนะคะ
เชิญครับ อืมเก่งเลยเนี่ย
วันนี้ดูแกสองคนหน้าตาสดใสขึ้นนะ
อ๋อ คือฉันสองคนเนี่ยปรับความเข้าใจกันได้แล้วเมย์เนี่ยเขาเข้าใจฉันมากขึ้นส่วนตัวฉันเองเนี่ย ก็จะดูแลเขาต่อไป
อืม ดีแล้วล่ะเพื่อน แกเองก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก แล้ววันนี้ทำอะไรในครัวเนี่ยหอมมาเชียว
อ๋อหลายอย่างเลยละเดี๋ยวไว้ชิมนะ
ได้ได้
การดูแลคนที่รักแม้เหนื่อยล้าเหมือนเป็นภาระแต่คือบทพิสูจน์รักแท้เพราะรักไม่ใช่แค่ร่วมสุขแต่ต้องร่วมทุกข์ไปด้วยกันหากวันใดรู้สึกไม่เหมือนเดิมให้ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นว่าทำไมเราถึงเลือกจับมือกันจนถึงวันนี้ ผมสัญญานะเมย์ ว่าผมจะดูแลเมย์ตลอดไป
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ป้อม ดูมึงจะไปดูเลียเมก็ได้
อ๋อ
มึงดูแลเมีย
ผมพูดว่าอะไรเมื่อกี้
มึงดูเลียเม
ผมพูดถูกแล้วนะ ผมสัญญาว่าผมจะดูแลเมย์ดู
ฮะ
กล้องกล้องกล้องถ่าย
อ่ะกองถ่ายคัดก่อน มึงจะไปดูเลียเมดูแลเมีย
ดูแลเมีย
อืม
ตลอดไปนะเมย์อ๋อ
เออ มึงไปดูเลียเมไอ้หากูดุ้งเลย
จะเลียซะแล้ว
เฮ้ยผม
เลียกูซะแล้ว
สัญนี่สาบานไม่ได้คิดอะไรเลยนะ